มาครับหยอดกรดครับมื้อนี้มาเบิ่งมื้อนี้อากาศดีดีครับยางต้นนี้น้อย ต้นน้อยแต่ว่าพูดนะครับ บ่ได้ท่ายาเด้อครับนี่สองหาหนึ่งครับ มื้อนี้อากาศดีบ่แดด อากาศมื้อเช้านี่สีเย็นครับยางเลยออก ครับ ขอทายครับมื้อนี้ โคโลนะครับนี่ ถ้วยโลนี่ โลเครื่องครับถ้วยนี่ โคน้อย ถือว่าออกดีครับมื้อนี้ ขนาดใบยางมันเริ่มร่นแล้วนะครับ แต่ว่าดีเนี่ยเป็นยางสองหาหนึ่ง ถือว่าโอเคครับ มีที่ซีครับนี่ ที่มีด ต้นน้อยๆก็ออกครับ ผมว่าเมื่อก่อนนี่บ่ออกนะครับมื้อนี้ บรรยากาศมันดีครับ ใครเนี่ย กดลงจากน้อยครับนี่มันจะเปลี่ยน ออกที่ต้นครับต้นนี้ก็ไข่โอเค เดี๋ยวมันปิด นี่ที่สีแล้วโอเคอยู่ นี่มันนี่ โอ้ต้นนี้กับจุ่มครับ โอ้ โปโลเด้อนี่เด้อ มันถวยหน่อยดินี่ อย่างหน่อยนะครับนี่มันอย่างไง หามุมว่างดีๆครับ อากาศมาร้อนเย็นครับมื้อนี้ เสียงก็รู้สึกเป็นเมียบๆนะครับเป็นหวัด เนียนดีครับอย่าง เฮ็ดแบบนี้แกน กดลงครับ ออกสิคือซุมือคือสีดีเนาะ บันยางหนาฝนเว้ย ดขนาดใบด้วงเลย อย่างเงี้ยก็ออกครับ มีเดียวด้วยครับนี่ อย่างเงี้ยก็ออกดี ผู้ใดเอาอย่างมือนี้ถือว่า โอเคเลยบุเลย แป้งพร้อมเป็นแป้งดีคนคนดี เทียง โอเคครับ แล้วไปกลับบ้าน